สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนและสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ เป็นสวนทุเรียนปราจีนนะครับ ชื่อสวนน้องคอนเน่ เราก็จะมาพูดเรื่อง การให้ปุ๋ยแล้วก็การพ่นยานะครับ เพื่อนๆวันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถือโอกาสว่าวันนี้มารดน้ำแล้วก็ ระหว่างที่รดน้ำก็เล่าให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยให้ยาพ่นยานะครับ ตั้งแต่ ดูแลตั้งแต่ต้นจนออกดอกนะครับ ถือว่าปีนี้เรา ออกทำออกดอกสำเร็จนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำสารนะครับเพื่อนๆ ก็วิธี วิธีที่เราดูแลนะครับ ก็จะเล่าตั้งแต่ต้น นะครับ อันนี้ก็เล่าก่อนว่ามันมีทั้งหมด สามรุ่น โทษทีครับสองรุ่นสองรุ่นที่เป็นดอก ดอกของดอกนะครับ ดอกก็จะมีระยะตอนนี้ก็เป็นระยะหัวกำไรแล้ว แล้วก็เหยียดตีนหนูนะครับสองรุ่นที่เราทำนะครับ คือเราก็ดูแลถ้าหากว่าเพื่อนๆทำตาม มาขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรสะสมอาหารมาดีใช่ไหมมันก็จะยังไงมันก็ต้องออกนะครับ ที่แรกผมยังกลัวว่าจะออกออกไม่ดีเลยด้วย เพราะว่ามัน มันไม่ได้ทำสารเนาะกลัวจะแบบไม่ออก นะครับ อันนี้ก็พาเดินชมไปครับ อันนี้เป็น รุ่นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นหลงรุ่นหลงแบบว่าผ่าฝนมาได้ไงไม่รู้ฝนตกแทบทุกวัน ก็มีมาให้กินนะครับ ของปลาจีนแปดลูก ประมาณแปดลูก อร่อยแน่นอนครับของปลาจีน แล้วช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าไม่มีฝนเลย ใกล้แล้วครับเพื่อนๆลูกนี้ใกล้ได้กินแล้ว ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเรา ทำขั้นตามขั้นตอนเนี้ย ยังไงก็ออกดอก เพราะว่าก่อนก่อนหน้าเนี้ย ที่สวนจะออกดอกยากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ลงทุนที่จะทำทุกขั้นตอนตามที่แบบกลุ่มของอาจารย์ หรือว่าของเพื่อนๆที่เขาออกมาก่อนเนี้ย แนะนำใช่ไหมเราก็กะว่าเราจะ ลดต้นทุนบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่มันก็จำเป็นนะครับ ก็จะมาเล่าเพื่อนๆฟังว่าขั้นแรกใช่ไหมตอนที่เราเก็บลูกเสร็จ ของที่สวนนะครับ ก็เล่าแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เป็นไว้ข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาชมเนาะเผื่อเป็นประโยชน์ว่าอันไหนที่มันขาดไปแล้วปีนี้เพื่อนๆบางส่วนที่ยังไม่ออกนะครับ ของผมก็คือว่าขั้นแรกบำรุงต้นด้วยอ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดก่อนเลย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่หรือขี้ค้างคาวอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มียี่ห้าเจ็ดเจ็ดล้วนๆแล้วพอยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะผมก็รอนะครับรอพอมันแตกใบอ่อนมา พอมันแตกใบอ่อนมาชุดแรก ผมก็ ฉีดบำรุงใบทั่วไปก็คือการเพี้ยไฟ อาบานะครับสองอย่างแล้วก็ เอ่อเพลี้ยไฟเนี่ยถ้ามีถึงถึงใส่เนาะแต่ แต่ก็ใส่อาบาไปก่อน แล้วก็มี ถ้ามีเพลี้ยไฟตอนนั้นผมใช้อิมิดานะครับเพื่อนๆ อิมิดาแล้วก็อาบากันเชื้อราเพราะตอนนั้นเพิ่งหมดฝนใช่ไหมผมยังต้องใส่อาบาอยู่ แล้ว แล้ว เออมันเป็นช่วงฝนโทษทีครับ ช่วงฝนผมก็ใส่อาบาอาบาแล้วก็คาเบนใช่ไหม แล้วก็มา ด้วยชุดแรกไปชุดแรกนะครับมีสูตรเสมอด้วย ของผมใส่ใช้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามตัวเลย ในการบำรุงใบชุดแรกนะครับ ใบชุดแรกให้มันแบบมันใหญ่อะ พยายามให้มันใหญ่ เดี๋ยวดูไปดูต้นที่เขาออกนี่ เนี่ยครับ ใบ <laughs> ตั้งใจให้ใบชุดแรกแบบใหญ่นะ นี่แบบใหญ่ๆเลย นะครับก็ประมาณนี้ แล้วพอใบชุดสองออกมานะครับเพื่อนๆพอใบแบบว่ามัน ปีกกลางหน่อยๆเนาะ ใบที่มันแทงออกมากลางใช่ไหมครับเพื่อนๆกลางหน่อยๆผมก็ตามความเข้าใจของผมเนาะ ผมก็ฉีด เป็นตัวสะสมอาหารเลยก็เหมือนเดิมอาบาแล้วก็การเชื้อราเพราะมันเป็นระหว่างหน้าฝนใช่ไหมครับฝนมันตกแทบทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆที่เนี่ยต้องการเชื้อราแบบไม่ขาดเลยอะ แล้ว ก็มี อ่าอาบาการเชื้อรานะครับมี อิมิดานะครับลงทุนเยอะอยู่ คุมไข่อ่าพวกเพลี้ยตั๊กจั่นนะครับ แล้วก็มายังไม่ได้สลับยานะครับเพื่อนๆพอมันไม่อยู่รอบนึงก็อาจจะมีสลับยาทีนึงมาเป็นไทอะมีท็อกแซมนะครับ แล้วเราก็มีตัวปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดที่ผสมตอนที่เราฉีดใบชุดสองเนี่ย เพื่อที่จะใบชุดสองมันจะได้แบบ อ่าสะสมอาหารไปเลยแล้วก็จะมันจะได้บำรุงใบไปด้วยนะครับไม่ได้กดอะไรใช่ไหม อ๋อลืมบอกอัตราการใช้ ตั้งแต่ชุดแรกอะ ตั้งแต่ชุดแรกผมก็ เรื่องปุ๋ยเกล็ดเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมใส่อ่า สอง สองโลต่อน้ำแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ ชุดแรกนะแล้วก็มาชุดสองเนี่ยก็เหมือนกัน สองโล สองโลเหมือนกันหกสามสิบหก สามสิบหกอะครับผมก็ใส่สองโลเหมือนกัน ใส่สองโล ต่อน้ำแปดร้อยห้าสิบประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ตาม ก็ฉีดเป็นใบชุดสองใช่ไหม อ่าจริงๆอะถ้าฝนเยอะผมต้องใส่ถึงสามโลด้วยแต่เดี๋ยวปีหน้าลองใส่สามโลอาจจะพึบกว่านี้ นะครับไปทำสารเนี่ย เนี่ยครับ แล้วพอใบชุดสามเนี่ยผมก็ มีมาตามสูตรของที่เก็บข้อมูลตามกลุ่มต่างๆนะครับ ตามเพื่อนที่แนะนำแล้วก็ตามกลุ่มของทางจันทร์นะครับก็คือศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เลย พอแปดยี่สิบสี่เสร็จแล้วผมก็มาใช้ อ่าเหมือนเดิมการเชื้อราทั่วไปนะครับแล้วก็ มี มีอ่าไทย มีท็อกแซม แล้วก็มีอิมิดาอะไรอย่างเงี้ยก็สลับกันนะครับ อาบาอาบาก็ยังไม่ขาดนะครับอาบาต้องมีต่อเพราะ เพราะมันเป็นฝนเนาะหนอนมันเยอะ ส่วนปุ๋ยเกตเนี่ยรอบนี้มาศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่แล้วตรงนี้แหละครับเพื่อนๆที่พลาดฝนเยอะผมใส่สอง สองโลแต่เพื่อนสวนข้างๆที่แบบทำสารได้เขาใส่สามโลเขาเอาใบอยู่ใช่ไหมของผมอ่ะ ของผมมันเอาใบไม่อยู่มันไหล มันไหลตั้งแต่ชุดสองแล้วแหละ เขาใส่สามโล แล้วก็ พอ พอมันไหลเนี่ยผมก็ปล่อยปล่อยไหลไปแล้วก็ดูแลต่อ ก็ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ประมาณ ใบชุดสามเนี่ยสองรอบ <coughs> พอรู้มันไหลก็อัดไปอีกรอบนึงเสร็จแล้วก็ รอฝนหมดนะครับเพื่อนๆผมรอฝนหมด ฝนหมดได้เจ็ดวันเท่านั้นแหละผมก็ ดูแล้วใบมันแก่ทันพอดีพร้อมกับสวนข้างๆนะครับสวนข้างๆที่ทำทำสารเหมือนกันเลย อัดน้ำมาผมเจ็ดวันผมอัดน้ำอัดน้ำใช่ไหม ของเขาก็น่าจะพอๆกันอ่ะ อัดน้ำพร้อมกันกับทำสารก็เป็นชุดนี้เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆพร้อมกันเลย ด้วยอากาศอากาศที่อำนวยด้วยแล้วเราก็เตรียมต้นมาดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ ผมว่ายังไงก็ต้องออกดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ ไม่ไม่น้อยไม่น้อยแน่ เนี่ยครับขนาดผมไม่ได้ทำสารถ้าทำสารคงจะยิ่ง ยิ่งเยอะกว่านี้เนี่ยครับ ให้ดู ก็ประมาณนี้ แต่ปีหน้าจะจะไม่พลาดนะครับคือทำสารทั้งทีอ่ะผมก็อยากให้มันออกก่อนเขาเนาะอันนี้ก็น่าจะออกตรงจันทร์ตรงตราดแล้วก็ตรงศรีสะเกษนะครับในการเห็นในกลุ่มอัปเดตช่วงนี้นะครับอันนี้ของเราปลาจีนนะครับเพื่อนๆทุเรียนปลาจีนหมอนปลาจีน ก็มีประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนที่ผมอะ กักน้ำเสร็จแล้วให้น้ำใช่ไหมเกือบลืมอันนี้ต้องขอโทษด้วย อ่า มีเปิดตาดอกด้วยเปิดตาดอกก็สำคัญปกติไม่ใช้นะครับ เปิดตาดอกผมยอมรับเลยว่าสำคัญปีนี้ผมได้ใช้ ก็คือว่าเรา เราไปมันมีอาหารไปอยู่ที่ใบแล้วใช่ไหมเรายังไม่ได้แบบ เหมือนผมก็ครับพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเนาะเหมือนต้นมันหลับอ่ะ เราไปปลุกหน่อยว่าถึงเวลาออกลูกแล้วนะอย่างเงี้ย อ่า บางต้นอ่ะที่ที่ออกรุ่นรุ่นหลังอ่ะฉีด เปิดตาดอกถึงสองรอบนะครับเพื่อนๆที่ได้รอบสองอ่ะถึงจะเป็นรอบสอง ก็ประมาณนี้ เปิดตาดอกสำคัญครับเปิดตาดอกนี่ก็ใช้อ่า สิบสามศูนย์สี่สิบหกครับเพื่อนๆ ตัวนี้ ออกแน่นอน เพราะทดลองแล้ว เนี่ยวันนี้ก็มีรุ่นสองรุ่นสองนะครับ รุ่นสองการให้น้ำก็ค่อนข้างที่จะพลาดไปนิดหน่อย เพราะว่า ก็ไม่ ไม่ถึงกับพลาดเยอะเพราะว่าอะไร มันมี คือทั้งประตูมันมีหลายรุ่นเราต้อง ครึ่งครึ่งอ่ะจะไปอัดรุ่นนี้อย่างเดียวใช่ไหม ดอกรุ่น มะเขือพวงใหญ่ที่เราออกมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็จะผ่านร่วงเอานะครับเพื่อนๆเราต้องคนละครึ่งครึ่งทาง เนี่ยครับ มันก็จะมี แห้งไปบ้างแห้งไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ แล้วการให้น้ำก็อย่างที่ลงคลิปไว้ก่อนหน้านะครับการให้น้ำมันต้อง ปรับสมดุลนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทำออกรุ่นเดียวเลยมันจะง่าย เนี่ยครับมันก็ มี ยัง โอเคอยู่นะครับที่ร่วงๆนี่ก็จะเป็น กีบเลี้ยงมันครับ เหยียดตีนหนูมาแล้ว ถ้าพวกทำสารเนี่ย มาอย่างนี้แหละครับมาทุกอันทุกอันเนี่ยคือข้อดีของทำสารนี่ก็จะมีแห้งบ้างนะครับ นี่ประมาณนี้ก็น่าจะสรุปประมาณนี้นะครับมันสรุปก็คือว่าถ้าแบ่งช่วงก็คือว่าเราต้อง ทำทั้งหมดสามช่วง แล้วใบถ้าเรา ผมก็เพิ่งจะแบบว่าเก็ตว่าทำไมเราต้องมีใบสามชุด เพื่อที่ว่าเออมันอยู่ได้นานหน่อยที่มันจะไม่ต้องแตกใบอ่อนแล้วอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ อ่าเวลาที่เราเกิดมันพลาดแตกใบอ่อนเนี่ย ปีเนี้ยก็คือผมตั้งใจแล้วถ้าแตกใบอ่อนเนี่ยผมจะเอาเพี้ยจักจั่น ไว้คอยจัดการที่มันแตกมาใหม่เพราะว่าใบผมพอที่จะ อยู่ได้ อยู่ได้จนแบบว่าเออให้ลูกมันเลี้ยงตัวเองรอดก่อนถึงจะปล่อยให้เป็น ใบใบชุดใหม่นะครับ ประมาณนี้ประโยชน์ของใบชุดสามนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ก็คือถ้าต้นเราใบพร้อมมาจากต้นอ่ะมันจะเป็นยังไงก็ได้ใช่ไหม เนี่ยครับ วันนี้ตัดหญ้าแล้วนะครับก็ต้องต้องสังเกตการให้น้ำอยู่ วันนี้ให้น้ำแล้วเราเห็น ดอกดอกที่เป็นหัวกำไลเขาเริ่มจะบานแล้วตอนเย็นพอดีเลยแล้วก็ให้เท่าเดิมเลยเพราะว่ามันพอดีแล้วเราดูเราดูตอนดอกมันบานก่อน บอกบานก่อนถ้าพอดีเราไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ สำหรับคนที่มีสองชุดแบบนี้ ถ้าเราไปปรับก็จะส่งผลถึง มะเขือพวงด้วยเนี่ยครับ พวกมะเขือพวงรุ่นสองเราเพราะมันอยู่ในประตูเดียวกันเนาะเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมาก นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็เขียวสดใสดีรุ่นนี้ นี่ครับวันนี้เราก็มาให้น้ำกันด้วย ฝั่งนี้ก็รุ่นสองเยอะอยู่นะครับ ก็จะมีแบบกิ่งเว้นกิ่งอย่างนี้นะครับไม่ได้แบบทุกกิ่งเลยแต่เราก็โอเคอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะครับ ถ้ามีสองรุ่นก็เราก็ต้องจัดการเรื่องน้ำดีๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแปลงบนเขาครับ ที่ ที่แบบว่า เราให้ปุ๋ยให้ยาสะสมอาหารเปิดตาดอกเหมือนกันกับตรงแปลงนี้เลย ต้นคือไม่ได้ตั้งใจจะให้ออกดอกด้วยที่ว่าไม่พร้อมแต่กลับออกนะครับเพื่อนๆก็ เลยสรุปได้ว่าปีนี้ของเรานะครับ สูตรที่ว่าใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ย แล้วมันได้ผลนะครับสูตรนี้ก็เลยต้องบันทึกไว้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับแปลงบนเขา
Let's go.
ไปกันครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็เราก็ย้ายมาแปลง บนเขานะครับที่บ้านจะเรียกว่าแปลงบนเขาตรงนี้จะมีประมาณสามสิบต้นนะครับเพื่อนๆพามาดูว่าอ่าเนี่ย เรา เราสรุปยาวันนี้เนาะปุ๋ยยาที่ได้ผลในการออกดอก เป็นแปลงที่อยู่บนเขาใช่ไหมตรงเนี้ยต้นจะโทรมต้นโทรมนะครับเพื่อนๆแล้วมันโดนลมตีบ่อยแล้วใบมันก็ร่วงบ้างแล้วก็บางทีฉีดยาอยู่แปลงใหญ่แปลงใหญ่นู้นกว่าจะมาถึงตรงนี้เพียจักจั่นก็ทำลายใบไปละ ใบชุด มันเลยแบบเนี่ยครับไม่งามได้แค่ประมาณสองชุดเองตอนที่ผมทำใช่ไหมผมทำยาตัวล่างเนี่ย แปลงล่างใช้ยาตัวไหนผมก็ใช้ตัวนั้น เหมือนกับว่าใส่ศูนย์ห้าสิบสอง สามสิบสี่ครับ มีจังหวะเนี้ยที่ที่ตรงเนี้ยรอบเดียว รอบเดียวเพราะว่าไม่ได้อยากกดดันเขานะครับ ก็เผื่อให้เขาออกออกใบอีกสักชุดสามเพราะมันไม่งามเนาะใบ ใบสองชุดแต่มันไม่งามมันมาทีหลังอะ แล้วทีเนี้ยใบมันก็ชุดสองแก่พอดี แก่พอดีผมก็ ก็เหมือนกันพอหมดฝนใช่ไหมผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้น้ำมาประมาณแต่ตรงเนี้ยประมาณอ่าสิบวันเพราะตรงนู้นอ่ะมันเจ็ดลบวันที่แปดใช่ไหมแล้วยังไม่ทันได้มาถึงนี่ ตรงนู้นลดสองวันสองวันเพราะประตูชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ สองวัน ตรงนี้มาสิบวันแล้วก็มาลดลดก็ไม่ได้ทันตั้งตั้งใจว่าจะเอาดอกนะครับเพื่อนๆลดชั่วโมงเดียว ประตูเราชั่วโมงตรงเนี้ยบนเขา เป็นดินเหนียวแล้วก็เป็นหินด้วยนะครับเพื่อนๆดูดินตอนนี้แห้งแล้วนะ นี่เพิ่งลดไปได้แค่สามวันดินแห้งแห้งแล้วพรุ่งนี้ค่อยลด ก็ชื้นๆอยู่ แล้วผมก็อ่าเล่าต่อ ก็รดน้ำอ้าวมันออกดอก มันออกดอก ก็มาฉีดตอนที่ฉีดอ่าฉีดเปิดตาดอกฉีดเปิดตาดอกแบบตอนที่เรารดน้ำไปแล้วมันยังไม่ออกใช่ไหมแล้วมาดูอีกอ่าอีกเจ็ดวันมารดอีกทีนึงอ้าวมันออก มันออกดอกก็ ก็โอเค แล้วก็โอ้มันใบยังไม่พร้อมซะหน่อยต้นก็ไม่พร้อม ออกดอกแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงลูกไหวไหมครับนะครับเพื่อนๆปกติเราก็ยังไม่เอาหรอกเนี่ยโดนลมตีแล้วก็โดนเพี้ยจักจั่นนะครับฉีดมาไม่ทัน อย่างเงี้ยเราก็ทำใจละแล้วแต่เขาเอาไหวเท่าไหร่ก็เอานะครับ ต้นต้นต้นนี้ก็ไหวอยู่แต่ยังมันต้องแตกใบอ่อนแน่เลย เรามาดูกันนะครับเพื่อนว่าเราจะเอาอยู่ไหมถ้าใบสองชุดนี้มันยังดูแบบดีใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมก็จะเหมือนเดิมให้เพี้ยจักจั่นกับเพี้ยไฟช่วย เนี่ยครับให้เป็นสภาพนี้ถึงจะไม่งามแต่เราได้ลูกก็โอเคนะครับเนี่ยเพื่อนๆมีแค่สองชุดเองใบไม่งามหรอก ออกเฉย ก็เลยคิดว่าโอเคเขา ยาปุ๋ยที่เราทำจังหวะเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยก็แปดยี่สี่นะครับยังไม่ใช่สิบห้าห้ายี่สิบอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นสูตรใหม่เนาะของเรายังใช้สูตรดั้งเดิมอยู่ ถ้าตรงพื้นที่ตรงไหนเหมาะกับการใช้สูตรนั้นก็ก็ไปก่อนแต่ของเรายังเป็นสูตรดั้งเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆเขตปราจีนนะครับ เอ่อ ของของที่สวนก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อะไรนะครับ อ๋อมีมีตรงแปลงนี้ที่มันโทรมที่ผมเล่าให้ฟังเกือบลืมตอนที่บำรุงต้นจะต่างจากตรงนู้นนิดหน่อย ตอนที่บำรุงต้นตอนที่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะ หลังจากนั้นใช่ไหมผมมาใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไร ขี้ค้างคาว ขี้ค้างคาวแล้วมันคืนมันคืนก็โอเคนะครับ มันคืนออกมาแล้วทีเนี้ยมันเริ่มงามพร้อมกับอันล่างแหละ แล้วที่เล่าให้ฟังว่ามาไม่ทันก็โดนเพี้ยจักจั่นอีกรอบนึงอีก แย่เลย แต่เขาก็ให้ดอกนะครับนี่เพื่อนๆดู ก็ประมาณนี้นะครับสรุป เราต้องทำให้ได้สามช่วง ผมพาเพื่อนๆดู ว่าอ่ะปุ๋ยยาที่เรามาถูกทาง มันไม่ได้ใช้ได้แต่กับ ทุเรียน ตอนลาลูกน้องฉีดใช่ไหมมันก็หันไปฉีด ขนุนด้วย เนี่ยครับ แต่เนี่ย แต่มันถังละแบบหลายบาทเนาะเราจะฉีดก็ไม่ได้ขนุนโลละ อ่าตอนแพงอยู่ประมาณเดือนนึงก็โลละสิบ ห้าสิบสี่สิบสองตอนถูกสุดก็โลละเจ็ดบาทครับเพื่อนๆเราจะไปฉีดก็ไม่ไหวหรอกดูดิดกงามเลย โอเคถ้าถ้าฉีด ถ้าฉีดขนุนแบบสูตรนี้ก็คงแบบได้ได้เพิ่มผลผลิตขึ้นนะครับได้เยอะขึ้น แต่เราก็ไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการตลาดเนาะ ไม่เสี่ยงดีกว่า ถือเป็นการจดบันทึกของที่สวนด้วยเผื่อกลับมาดูแล้วก็เผื่อเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลในการเปรียบเทียบนะครับเรื่องของดินอากาศอะไรอย่างเงี้ยเวลาในการรดน้ำก็ ก็ลองมาเปรียบเทียบกับที่สวนผมดูนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ทักทายกันด้วยนะครับ ถามกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ